ล้อเดิมติดมาว่าใหญ่แล้ว เจอล้อใหม่นะครับที่เป็นแบรนด์ G-Forged นะครับสเปคเป็นล้อ 9 นิ้วครึ่งหลัง 10 นิ้วนะฮะแล้วขอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นขอบไซส์ 21 นิ้วครับล้อหน้า 9 นิ้วครึ่งเนี่ยอยู่ประมาณแค่ 12 โลนิดๆเองนะฮะล้อหลัง 10 นิ้วเนี่ยก็ประมาณสัก 13 โลนิดๆนะครับคือยางตรงเนี้ยปกติแล้วเนี่ยใช้กับรถ performance สูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ต่างๆ รหัสด้านข้างก็จะขึ้นเป็นตัวไซเรนนะครับเป็นตัวซับเสียงลดลงกว่ายางยี่ห้อทั่วไปได้ถึง 25% นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมแจ็ค วีลสเปคอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน วีลสเปค ที่โคราชนะครับ แล้วเรามาเจอกับเจ้าเทสลานะครับคันนี้เนี่ยฮะล้อเดิมติดมาว่าใหญ่แล้ว เจอล้อใหม่นะครับที่เป็นแบรนด์ Gforged นะครับสเปคเป็นล้อ 9 นิ้วครึ่งหลัง 10 นิ้วนะฮะแล้วขอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นขอบไซส์ 21 นิ้วครับคืออัปเกรดจากเดิมครับจาก 20 นิ้วกระโดดไปเป็น 21 นิ้ว แต่สิ่งที่ได้มาคือล้อน้ำหนักเบากว่าล้อหน้า 9 นิ้วครึ่งเนี่ยอยู่ประมาณแค่ 12 โลนิดๆเองนะฮะล้อหลัง 10 นิ้วเนี่ยก็ประมาณสัก 13 โลนิดๆนะครับก็ยางเนี่ยเรารัดไปด้วยยางเบอร์หน้านะครับเป็น 255 35 21 เบอร์หลัง 275 35 21 นะครับสำหรับรถเทสลาเนี่ยเราก็จัดยางเป็นตัว Pirelli ที่มีรหัสที่ทำมาโดยเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าหรือรถ EV นะครับเพื่อลดเสียงนะครับคือยางตรงเนี้ยปกติแล้วเนี่ยใช้กับรถ performance สูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ต่างๆ เสียงท่อรถพวกนั้นดัง แต่พอรถที่มีความเร็วอย่างเทสลาเนี่ยเราเอามาใช้ performance ระดับนี้เนี่ยยางก็ยังคงต้องเป็นยางที่โครงสร้างแข็ง compound ดี tread wear ต่ำๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเสียงเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมากอยู่แล้ว เราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกยาง run flat หรือยางอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างกระด้างแล้วแข็งและมีเสียงดัง ตัวนี้ก็เลยทำตัวซับเสียงมาซึ่งมีฟองน้ำอยู่ด้านในนะครับแต่ละแบรนด์ก็จะมีการทำแตกต่างกันไป ซึ่งที่ วีลสเปค มีให้พร้อมนะครับ รหัสด้านข้างก็จะขึ้นเป็นตัวไซเรนนะครับ เป็นตัวซับเสียงลดลงกว่ายางยี่ห้อทั่วไปได้ถึง 25% นะครับ ส่วนของยางต่างๆ แบรนด์ยุโรปอื่น ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ทางเราก็มีพร้อมเช็คเบอร์ไซส์หรือพร้อมที่จะมีรองรับให้ลูกค้าก็คืออย่างพวก Mercedes-Benz ที่ต้องการความนุ่มเงียบมีฟองน้ำอยู่ด้านในยางเพื่อลดแรงเสียดทานของเรื่องเสียงที่จะเข้ามาในตัวรถนะครับ ก็จะมีรหัสเป็น MOS นะฮะ ก็คือเรื่องของ Mercedes OEM ไซเรนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของรถดูกล่าวว่าเป็นยังไงนะฮะเนี่ยมาดูล้อนะครับ G-Forged นะครับชุดนี้เนี่ย150,000 บาทนะครับ เป็นล้อที่เป็นล้อ forged น้ำหนักเบานะครับ เหมาะกับรถไฟฟ้าอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยาง Pirelli อย่างที่บอกไปข้างต้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดแต่อันนี้เราเอาไปใส่แล้วก็คือรถเทสลาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีตัวขึ้นพิเศษสำหรับ ยกรถขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้แบตกระแทก หรือว่าใต้ท้องเนี่ยมีปัญหาเพราะแบตเนี่ยลูกหนึ่งโคตรหลายแสนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวล็อกทั้ง 4 ตัวแต่เราใส่ติดตั้งเข้าไปแล้วก่อนที่เราจะขึ้นห้อยที่ วีลสเปค โคราชเรามีครับ เพราะฉะนั้นเรื่องรถไฟฟ้ารุ่นต่างๆนะครับเทสลาเมตาหรือว่าดอลฟินหรือรถรุ่นต่างๆ BYD เราทำมาครบหมดแล้ว เราเป็นผู้ชำนาญการของรถไฟฟ้าแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นไปเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งของรถคันนี้แล้วไปลองดู fitment เพราะคันนี้เนี่ยใส่โช้ค Öhlins ไปแล้วนะครับ เป็นสลับปรับเกลียวแล้ว เดี๋ยวใส่เซ็ตช่วงล่าง แล้วมีให้ดูเรื่องของ fitment ของรถ แล้วออกมาถูกใจใครแค่ไหน แล้วเราไปชมกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสร็จแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป test รถกัน ระหว่างล้อเดิม 20 กับล้อใหม่ที่เป็นขอบ 21 เนี่ย ความเบาที่เป็นล้อ forged เนี่ย หรือว่าเรื่องของ fitment ที่เซตไว้ประมาณเนี่ย จะหล่อลงตัวแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูตอนวิ่งกันครับนะครับ
Student of the game, I'm a scholastic. Platinum when I swipe, no, it's not plastic. I fill up the bank, magic. Student of the game, I got my masters. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.